สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับเดียวนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ให้กับ Facebook ของเรานะคะ แบบปลอดภัยเลย สามารถทำได้บ่อยครั้งตามที่ต้องการเลยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นวิธีนี้ใช้ได้ผลแน่นอนค่ะ คลิปของเราขึ้นฟีดแน่นอน โพสต์ของเราขึ้นฟีดแน่นอนค่ะ จะมีวิธีการขั้นตอนแบบไหนเราไปดูกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยเราก็เข้ามาในหน้าเว็บเลยนะคะ
แสงอาทิตย์ลาลับเวลา
อันนี้จะเป็นเว็บที่เราจะใช้บริการวันนี้นะคะ ก็มีเว็บชื่อว่า เค เอ็ม Social นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็สามารถกดสมัครใช้งานได้เลยนะ ก็จะมีรายละเอียดดังนี้เลยนะคะ ก็กดสามารถก็สามารถกดสมัครใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลยค่ะ ใครที่มี Gmail อยู่แล้วก็สมัครใช้งานได้เลยนะคะ เนื่องจากไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามีสมาชิกกันอยู่แล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่ระบบกันเลยนะ
หวานละมุนเหมือนใจที่เบา
พอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ก็คือเว็บที่มีชื่อว่า เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากใช้บริการนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้นะคะ เข้ามาใช้เข้ามาศึกษาบริการกันได้นะ วันนี้ใครเข้ามาใหม่นะคะ ก็สามารถกดที่แท็บเมนูเติมเงินได้เลยนะ ก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้สามช่องทางเลยนะคะ มีสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet แล้วก็คริปโตนะคะ ทุกช่องทางก็จะมีคำแนะนำให้ด้านล่างเลยนะ แล้วเข้ามาทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ เข้ามาศึกษากันได้เลยนะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดแชร์ให้กับ Facebook ของเรานะคะ เราก็จะกดไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นั่นเองนะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้เลยนะคะ มีหลายแพลตฟอร์มให้เลือกเลย วันนี้เราจะเลือกของ Facebook เราก็กดไปที่ Facebook ได้เลยค่ะ หมวดหมู่นะคะ เราก็จะเลือกเพิ่มยอดแชร์นะคะ เพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะ บริการนะคะ ก็จะมีบริการให้เลือกหลากหลายบริการเลยค่ะ เราก็สามารถเลือกดูได้เลยนะคะ มีทั้งความเร็วเท่าไหร่นะคะ ปริมาณประกันไม่ประกันนะคะ แล้วก็สามารถเลือกตัดสินใจได้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาใช้เมนูแนะนำมานะคะ อันแรกเลยนะ ลิงก์นะคะ แล้วก็กลับไปที่หน้า Facebook ของเรา แล้วก็คัดลอกลิงก์มาได้เลยค่ะ คัดลอกลิงก์มาใส่แล้วนะคะ เราก็ใส่จำนวนได้เลยค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ย แล้วก็ค่าใช้จ่ายแจ้งเราด้วยนะคะ มือไวไปหน่อยนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ กดเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย แท็บสีเขียวขึ้นมาแบบนี้เลย ก็คือคำสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่อยากดูประวัตินะคะ ก็สามารถกดที่ประวัติการสั่งซื้อได้นะคะ หน้าตานี้ก็จะแจ้งเลยนะคะ ถ้าสมมติว่ามือไวเหมือนกันนะคะ ก็จะแจ้งเลขออเดอร์ให้เรานะคะ ลิงก์ของเราที่ใช้บริการนะคะ ค่าบริการสามบาทต่อหนึ่งร้อยคนนะคะ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ ก็มีสถานะแจ้งเราด้วยว่ารอดำเนินการนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ หรือว่าติดขัดอะไรนะคะ หรือว่าระบบทำการช้า เราก็สามารถติดต่อแอดมินได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของแอดมินนะคะ สามารถใส่เลขออเดอร์หมวดหมู่ แล้วก็แจ้งปัญหาได้เลยค่ะว่าขอความเร็วขอเพิ่มยอดหรือว่ายกเลิกบริการนะคะ จะพิมพ์ข้อความหรือใส่รูปภาพก็สามารถแจ้งแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะ กับ กับการใช้บริการนะคะ ใครที่อยากดูบริการเสริมนะคะ ก็สามารถกดไปที่แท็บเมนูบริการทั้งหมดได้นะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของบริการทั้งหมดนะคะ มีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลย ให้เราเลือกกันศึกษาหน้านี้ได้นะ มีคำอธิบายคำแนะนำ แล้วก็คำสั่งซื้อขั้นต่ำขั้นสูงนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่อยากศึกษาก่อนก็เข้ามาดูในหน้านี้ก่อนได้นะคะ มีราคา มีเรทราคาเท่าไหร่ ต้องการใช้บริการแบบไหนก็เลือกดูได้เลยนะคะ ใครที่เข้ามาใช้เว็บไซต์แล้วและบริการดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาถูกอยากแนะนำอยากแบ่งปันเพื่อนก็สามารถกดที่คำแนะนำเพื่อนได้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ก็สามารถนำลิงก์ของเราไปแนะนำไปแชร์ให้เพื่อนใช้งานได้นะคะ ถ้าเพื่อนเข้ามาใช้บริการ หรือเข้ามาเติมเงินนะคะ ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเลย สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่องทางนี้ก็จะเป็นการสร้างรายได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงคุณแชร์เว็บไซต์ของ เค เอ็ม Social นะคะ วันนี้เราจะมาดูยอดแชร์ของเรากันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ยอดแชร์ของเราก็มีอยู่ที่ เก้า ครั้งนะคะ เราก็จะมากด รีเซ็ต หนึ่งทีนะคะ
No plans, no noise.
อ่า ตอนนี้ยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามจำนวนที่เราต้องการเลย หนึ่งร้อยเก้า ครั้งนั่นเองนะ ก็บริการทำรวดเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็สะดวก แล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ ใครที่สนใจใช้บริการเหมือนกันก็กดเข้ามาใช้งานได้นะคะ หรือใครที่หาลิงก์ไม่เจอนะคะ ก็กดดูได้ที่ใต้โพสต์นะคะ วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ